กรมแพทย์ทหารบกเสียใจเหตุกำลังพลสองนายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างการฝึกที่ลพบุรีค่ะ โดยยืนยันนะคะว่าได้รักษาอย่างเต็มกำลังความสามารถและไม่ได้ล่าช้า ขณะที่กองทัพบกก็อยู่ระหว่างการเร่งสอบสวนข้อเท็จจริงในความเพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องนี้ค่ะ รองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกนำทีมแพทย์แถลงกรณีการเสียชีวิตของนักเรียนนายร้อยภูวนัยกำลังดีและจ่าสิบเอกสง่าจ้อยโถ จากอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกและรถสายพานลำเลียงกำลังพลพลิกคว่ำระหว่างการฝึกร่วมพลเรือนตำรวจทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ รองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกระบุว่าทหารทั้งสองนายได้รับบาดเจ็บที่รุนแรงมีผลต่ออวัยวะภายในและทำให้เกิดการเสียเลือดจำนวนมากโดยนักเรียนนายร้อยภูวนัยได้รับการกระแทกอย่างรุนแรงบริเวณทรวงอก ส่วนจ่าสิบเอกสง่ามีการกระแทกรุนแรงบริเวณทรวงอกและช่องท้องจึงให้การปฐมพยาบาลและส่งกลับด้วยรถยนต์พยาบาลและเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาลอนันทมหิดลแต่เนื่องจากอาการทรุดหนักและเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ สำหรับเหตุการณ์ในช่วงประสบอุบัติเหตุไม่สามารถตอบได้เพราะว่าทีมแพทย์นั้นไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุแต่ยืนยันนะคะว่าได้รักษาพยาบาลอย่างเต็มความสามารถแล้วก็จัดทำแผนทางการแพทย์ก่อนการฝึกค่ะ
ทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยชีวิตกำลังพลทั้งสองท่าน ซึ่งเราก็ตระหนักดีนะครับว่าทุกนาทีเนี่ย มีค่ามีความหมายต่อชีวิตผู้ป่วย แต่เนื่องจากความรุนแรงของอาการบาดเจ็บ จึงทำให้เกิดการสูญเสียดังกล่าวครับ
พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกระบุว่าขณะนี้กองทัพบกอยู่ระหว่างการสอบสวนหาข้อเท็จจริง เพราะถือว่าเป็นการสูญเสียกำลังพลค่ะโดยเลื่อนยศให้กับจ่าสิบเอกสง่าเป็นร้อยโทพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาทและนักเรียนนายร้อยภูวนัยเลื่อนขั้นเงินเดือนสามขั้นเลื่อนยศอีกสองชั้นอีกสองชั้นนะคะเป็นจ่าอากาศเอกแล้วก็ได้เงินช่วยเหลือจากทางราชการเกือบเก้าแสนบาทค่ะ